สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ปีระกา เบื้องบนต้องการส่งสารอะไรให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดในปีระกาค่ะ มาเริ่มกันเลยที่เรื่องราวการงานนะคะ ความเหนื่อยเรื่องงานที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเบาบางลง ชาวปีระกาจะมีผู้ช่วยเรื่องงานมากขึ้น การทำงานเป็นระบบและลงตัว ไม่เบียดเบียนเวลาพักผ่อน ทำให้ความเครียดที่เคยมีเบาบางลง และมีเวลาที่จะไปหาโปรเจกต์ใหม่ๆทำเพิ่ม ได้ขยายงาน ขยายธุรกิจก้าวหน้าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ มาต่อกันที่เรื่องของการเงินค่ะ ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ถือว่าดีนะคะ ถือว่าเป็นปีที่กอบโกยเลยก็ว่าได้ค่ะ มาจากงานไม่พอ ยังมีโอกาสได้รับเงินจากช่องทางอื่นแบบฟลุกๆ บ่อยๆ ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ทำให้ชาวปีระกามีเงินเยอะ สามารถนำไปต่อยอด ทำธุรกิจอื่นๆได้อีกมากมายเลยนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องราวความรักค่ะชาวปีระกาท่านไหนที่ยังโสดอยู่ หากกำลังเริ่มมองหาใครสักคน บอกเลยว่าจะได้เจอรัก เป็นคนใกล้ตัว หรือว่าคนรักเก่ากลับมาสานสัมพันธ์ บอกเลยว่าคนโสดจะไม่โสดอีกต่อไปแล้วนะคะ ส่วนชาวปีระกาท่านไหนที่มีคู่แล้ว ให้ระวังเรื่องของการเข้าใจกันผิด อาจโดนยุยงจากคนนอก จนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตได้ให้มีสติกับความรัก และเชื่อมั่นในคู่ของตัวเอง ให้ใช้เหตุผล ไม่ใช้อารมณ์ตัดสินนะคะ มาถึงเรื่องของสุขภาพค่ะ ชาวปีระกาให้ระวังปัญหาเรื่องของช่องปาก เรื่องฟัน ให้ระมัดระวังการรับประทานอาหาร และการขบเคี้ยว อาจเกิดการแตกหักได้ ปัญหาสุขภาพเรื่องอื่น โดยรวมปกติดี ไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วงค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่เรื่องของโชคลาภนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นปีแห่งการกอบโกย จะได้รับเงินแบบฟลุกๆ มาจากเรื่องงาน และรวมถึงการเสี่ยงโชคด้วย หากเข้าวัดทำบุญบ่อย ชาวปีระกาจะได้โชคได้ลาภ จากการทำบุญบ่อยครั้ง โชคดีไปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดในปีระกาค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ